สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า PIXEL GUN ทรี ดี อ่าเลื่อนแล้วโอเคโอเคไปตาม step ครับไปตาม step โอเคอ่าเออเหมือน Leap Parable นะจะว่าไปมันเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนะครับแต่ว่าแรกๆมันให้ผมโหลดแล้วมันไม่ให้ผมเล่นออฟไลน์ <laughs> ผมก็เลยต้องเป็นต้อง เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเกมนี้อย่างเป็นทางการนะครับอ๋อให้เดินตามนี้ไป โอเค จำอ๋อคือกดโอ้ นี่อีกนี่วะ โอ้โอ้ยสนุกแล้วดีกว่านี้ โอเค โอเคอุ้ยเล่นง่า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 ย โอเคโอเคโอเค โอ้ปืนนี่ดีดและเบา <laughs> รู้สึกอย่างนั้นนะ โอเคไป let's go เอ่อมีตัวละครสีฟ้าบ้างไหม โอเค โอเคยอมรับยอมกด มีตัวละครแค่นี้เองเหรอ อะไรครับเนี่ย ไปเปลี่ยนใหม่ทีหลังได้ไหมก็ไม่รู้ <laughs> ผมว่าตัวนี้เท่ว่ะ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะมันหล่อๆดีมันมันเข้ากับผมอันนี้ก็เท่อันนี้ตัวผู้หญิงนี่ว่ะ ปากแดงแจ๋มาแล้วเอาตัวนี้แล้วกันนะ เฮ้ยเท่ Armory คืออาวุธ อ่าซื้อด้วยต้องซื้อด้วยไม่ไม่ซื้อได้ไหม ไม่ได้เลยอ๋อฟรีมันฟรี ไม่ต้องซื้อแล้ว เอาละครับเล่นเป็นทีมนะตรงนี้เจอคนหรือเปล่าวะ ไม่อีกไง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  โอ้โหปืนดีดปืนดีดปืนโคตรดีดเลยปืนโคตรดีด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 เลยโอ้ โดนยิงโดนยิงโดนยิง เหมือนเล่นกับคนเลยว่ะ โอเค โอเคหลบๆกันแล้วกัน โอเค เออ ก็เล่นง่ายอยู่แหละ แต่ความเป็นจริงแล้วคนอื่นเขาเล่นโหดกว่านี้เยอะ ยิงหน่วยสนับสนุนของมัน ยิงยิง ยิงยิงโอ้เลื่อนยาก <laughs> เลื่อนยากจังโอเค ต้องพร้อมทุกสถานการณ์ ตกตรงตรงนี้เจ็บไปวะ ยิงแบบ real time ยิงหลบเลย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 หลบเลยยิงมันไม่โดนยิงมันไม่โดนยังไงยิงมันไม่โดน กว่าจะยิงได้ กว่าจะยิงได้โอเค โอ้ต้องเก็บเหรียญด้วยหรือเปล่า ใช่ป่ะ แอคเหรอ แอคแอคอะไรเราอะแอคอะไรโอ๊ย เดี๋ยวนะโดนยิง เอาใหม่เอาใหม่ ใครเล่นระเบิด โอ้อันนี้ไม่น่าจะเล่นกับคนนะอันนี้น่าจะเป็นแบบฝึกหัดโหมดฝึกหัดซะมากกว่า แต่ปืนยังเบาเลย ได้อันดับที่หนึ่งได้ไงวะ โอเค โอเคเฮ้ย มีแผนที่อ๋อปลดล็อก map ครับปลดล็อก map คิดว่างั้นเอาละอาวุธ โอ้โห classic mode White House น่าจะฝึกหัดกับบอทเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ โอเค มัน ฝั่งแดงอยู่ตรงไหนฝั่งเราอยู่ตรงไหนก็จะงงๆอยู่เลยครับตอนนี้ sensitivity ขอปรับ sensitivity ได้ไหม setting ปรับขึ้นมาตามตามความถนัดอะไรเงี้ย มันร้อยหลังเรา หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้โหค้างครับ ยิงลูกนึงก็ค้างอะไรเงี้ยปรับเองได้ไหม เอานี่ไง custom โอ้ ปรับได้นี่ไงทุกนัดทุกนัดต้องโดนทุกนัดต้องโดนทุกนัด โอ้ยโอ้ยเลื่อนยากจังเลยวะตั้งค่าใหม่ก่อนนะ ปรับใหม่ปรับใหม่ปรับใหม่ปรับให้มันอยู่ในระดับที่ พอเล่นได้ โอเค บรรจุกระสุน บรรจุกระสุนดิเอาบรรจุกระสุนไม่ได้มาเข้ามาไง อ๋อมันเป็นโหมดไอ้นี่มันเป็นโหมดแบบเก็บกระสุนหรือเปล่า โอเค กระสุนหมดอ่ะไม่หมดนี่หว่า ก็ไม่หมดเลย เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ยสไนอ่ะลากหัวคมๆอะไรเงี้ย มีปืนให้ลองด้วย เราเพิ่งรู้นะเนี่ยมือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ เฮ้ยนี่มันบอทจริงปะเนี่ยเล่นกับบอทเนี่ยผมได้ที่สองนะโอเคปลดล็อกมินิเกมปลดล็อก battle royale เอ่อ what อ่าดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดครับ มินิเกมว่ะ เฮ้ยมินิเกมด้วย แคมเปญ Battle Royale เฮ้ยมัน Battle Royale ไปไปลองดูสักตั้งกันดิไปลองดูสักตั้งกันดิ <laughs> มี Battle Royale ด้วยโอเค เฮ้ยของมันต้องลองครับของมันต้องลองลองให้หมดลองให้หมด โอเค ดาวน์โหลดด้วยอืมแล้วมันโหลดกี่เมกแล้ววะเนี่ย โอ้ยพอเลยหยุดเลยโอเค โอเคโอเคครับสำหรับ คลิปในวันนี้ก็เอาเอาไว้แต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปครับ